นี่คุณ คุณจะกวนประสาทผมไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ได้กวนประสาทซะหน่อย นี่มันทางเดินสาธารณะนะคุณใครจะเดินก็ได้ งั้นฉันขอไปก่อนนะ Lady First นี่คุณตามฉันมาทำไมเนี่ย
โอ้หน้าตามนักอะ รถผมจอดอยู่ตรงนู้น
รถฉันก็จอดอยู่ทางนู้น
คุณระวัง
เฮ้ย ไปถนนถนนถนน
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
ไม่ได้เป็นห่วง ผมแค่ไม่อยากให้มาเป็นภาระมูลนิธิเท่านั้นเอง
จ้า
คุณหนูมาทำอะไรแถวนี้ครับ
อ๋อคือพอดีฉัน ฉันมา กินข้าวแถวนี้อ่ะ
คราวหน้าถ้าจะมาอีกบอกผมนะครับเดี๋ยวผมมาส่ง ขอกุญแจด้วยครับเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้าน เชิญครับ
BugabooInter